สวัสดีค่ะ FC มันนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับป้าพรค่ะท่านผู้ชมป้าพรฝันว่าหมาดำจะมากัดค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีพระธุดงค์มาหา มาซอยไล่หมาแล้วก็ให้โชคให้ลาภบอกเลขค่ะท่านผู้ชมสามโตวกับสองโตวเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับป้าพรพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับป้าพรพร้อมๆกันเลยค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 68 ค่ะ
สวัสดีครับประพรครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะป้าพัรสวัสดีค่ะ
บ ครับผม มาตามประพรอีกคือเก่าครับ FC ฝันแนวไหนครับประพรงวดนี้ครับ
ฝันค่ะฝันลงมาจากยโสมื้อนอนมื้อวานนี่เนาะ
ครับ
มันแต่มาแต่ยโส
โอ้ไปจังหวัดยโสมาบ่ครับ
โอ้ยลงล่องกรุงเทพขึ้นยโสกลับมาอุบล
โอ้ไปเที่ยวกรุงเทพ
<laughs> สามจังหวัดเอาโลดว่า
ครับผม
คักก็ยังว่า
กรุงเทพยโสจังหวัดอุบล
เออ
ครับ
บ้านนี้มานอนกลางคืนฝันเด้
ครับ
ฝันว่าอั่นมีหมาตัวบักใหญ่เด้มาสิมากัดคอป้าพรนี่ล่ะ
โอ้ครับ
หมาตัวบักใหญ่
ครับครับ
แต่ว่ากัดบ่ได้ป้าพรคว้าได้ไม้ ตีมันมีอาจารย์มาซอย
อืม
อาจารย์มาซอยบ้านนี้ อาจารย์เลยว่าโอ้ ดวงดีเนาะว่าซั่น อั่นดีอยู่ว่าซั่นดวงดีมาตลอดล่ะว่าซั่นเลยเว้าพะโล้อาจารย์นะ
ครับ
อันใกล้แล้วเด้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าใกล้แล้วว่าซั่นอาจารย์ก็
ครับ ครับ
ใกล้มื้อแล้วเด้ว่าซั่นได้แล้วบ่โตดีว่าฮ้วยบ่ทันได้เด้อาจารย์เอ้ยว่าซั่นบอกแหน่เป็นหยังว่าซั่น ฮ้วยอาจารย์ก็ได้มาอยู่เด้ล่ะ98ว่าซั่น
98
98
ครับ
298มันว่า สามตัวเด้อาจารย์
298
298เด้อว่าซั่น
ครับ
ข้างล่างนั่นซื้อเอาอัน16
16 16ครับ
16 เออ อันอาจารย์ก็บ่ได้เว้านำหลายดอกว่าซั่น บ่ได้อยู่โดนดอกว่าซั่น
ครับ
สิไปทางอื่นอยู่แวะมาเล่นนำซื่อๆว่าซั่น
อืม เป็นมาแต่ไสล่ะครับอาจารย์นี่ครับ
อาจารย์นี่บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแต่ว่าเพิ่นเห็นหมากำลังสิกัดเพิ่นเข้ามาซอยนะเพราะกำลังสิเอาขวค้อนตีมันอยู่นะ
ครับผมครับ ครับครับ
เพิ่นก็เลยเข้ามาซอยคือในความฝันคือจั่งเลาเข้ามายืนแท้แหล่อยู่นะ
ครับ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาแต่ว่าก็เคยเห็นอยู่ แล้วก็นุ่งผ้าสบงก็แล้วก็มายืนแท้แหล่อวยหน้าไปเอ้า ไปว่าอาจารย์มาแต่ไสน้อก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ไสนะแต่มีเพิ่นมีแต่ว่าใกล้แล้วได้ได้แล้วบ่ว่าซั่นโอ้บ่ทันได้ได้แล้วอาจารย์ว่าซั่นมีของดีอยู่บ่
ครับ
มีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับอิหยังล่ะครับของดีบัด
บ่อันเพิ่นให้ขอเลขนำเพิ่นนะ
โอ้ตัวเลขนี่ล่ะเนาะของดีเนาะครับเนาะ
แม่นเออ เพิ่นก็ให้เลขแล้วก็ไปเลยก็ผู้เมียเลย
ครับ ครับ เป็นอาจารย์ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มล่ะครับ
ก็กลางคนนี่ล่ะ
กลางคน
แม่
อืมครับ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  เป็นวัยกลางคนเนาะสามตัว
แม่
สองตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะครับ
สองตัวบอกเพิ่นก็ว่า16อะค่ะ
16นี่เนาะครับเนาะ
แม่น
สามตัวก็คือ298
ลอง ติดตามนำเพิ่นเนาะ
ครับผม
เฮาก็ บ่ได้นั่นดอกเพิ่นก็ฝันบอกจังซี่เฮาก็เอาตามเพิ่นบอกแนวเพิ่นก็มาแต่เพิ่นมาแต่ไสน่ะ
อืม ครับ
เพิ่นมาซอยน่ะ
อืมครับครับครับ
ในฝันน่ะ
เพิ่นมาให้โชคเนาะครับเนาะ
เออก็เลยเพิ่นถามเพิ่นก็ว่าอั่นใกล้แล้วเด้ล่ะใกล้ยังแล้วว่าซั่นใกล้ตัวโตดีได้แล้วบ่ว่าซั่นนะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลย ถามเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลขนั่นนะ
ครับ บอกทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับผม
แม่น ก็ หูเมียพอดีก็บ่เห็นเพิ่นก็มานอนโอ้เคยเห็นหน้าอยู่แต่ว่า
ค่ะ
จักมันอยู่ไสแต่ว่าหั้นเคยเห็นอยู่
ครับ
อายุก็ประมาณจักราวๆกลางคนนี่ล่ะ
ครับ
50นี่ล่ะ
ครับ
เออ
อยู่ประมาณ50ปีเนาะ
เออ
อ้าวดีล่ะครับเพิ่นมาให้โชคใหญ่เนาะครับป้าพรเนาะ
แม่น ก็หาเที่ยถูกเนาะ
ครับเป็นจั่งใดครับเจ้าที่เจ้าทาง
แม่คำผงเฮานั่นบ่
ครับผม
ลงมาเที่ยวนี้บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันฝันเนาะครับ
บ่ทันได้ฝัน
อืม
มันแต่มานะมันแต่มาได้นี่คืนที่สองติค่ะนอนยโสยาอุบลเฮานี่
ครับผม
บ่ทันได้ฝัน
ครับ
จั่งใดถ้าฝันเดี๋ยวสิโทรหาบ่าวแอมเอาก็ได้
อุ๊ยครับขอบคุณครับได้ครับผมได้ครับ
เนาะ
ค่ะ
เออโทรหาเอา
ครับ
เฮาจั่งมันอยู่ไกลกันเนาะเฮาก็บ่ได้มาเพิ่นหาเที่ยฝันเออหาเที่ยฝันเพิ่นเข้ามาอีกก็สิโทรหาเพราะว่าเพิ่นก็ให้ใกล้อยู่เด้
ครับ จั่งประสานงานกัน ครับ ครับ
ให้49มันก็ออก50
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้51ก็ออกเท่าใดฮื้อตอนให้50หรือหาหยังก็ออก451บ่ฮื้อ
ครับก็เป็นใกล้เคียงครับ
เออ
ใกล้เคียง
เป็นใกล้เคียง
ใกล้เคียงอยู่เนาะ
ขอตรงๆเด้อเจ้าแม่งวดนี้ครับตัวนี้เอาเลขหลวงปู่ไปก่อนเนาะครับเนาะ
เออ เออ เอาเลขหลวงปู่ไปก่อนแม่คำพงเฮาบ่ทันได้ฝัน
ครับ
แต่มา
ครับ
ค่ะ
เอาแต่มาบ่ทันได้ไหว้เพิ่นติ
ครับโอ้ขอบคุณครับป้าพรครับสวัสดีคร
เออ
ขอบคุณ
จ้าสั
บ
ค่ะป้าพร
วัสดี
ครับผมครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของป้าพรค่ะท่านผู้ชม29816 29816พระธุดงค์บอกเลข29816ค่ะท่านผู้ชม เลข6กับเลข9มันโตเดียวกันจะลืมปินหัวกันไว้น้ำแน่นะคะเนาะ298 268 1619ค่ะท่านผู้ชมขอให้มีโชคมีลาภค่ะ เดี๋ยวถ้ามี3ดาวกับสิพาไปเบิ่งของดีค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกับบ่าวแอมละทงเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ